สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้พามาเบิ่งหมูป่าครับ ชุดก่อน สองแม่นี่เพิ่นได้ลูกประมาณ 13 โตครับ <laughs> ตอนนี้ขายเบิดแล้วครับ ทีนี้ก็เลยเอา นี่ซื้อตัวผู้มาเลยครับ นี่ซื้อตัวผู้ครับ ซื้อตัวผู้มาขังไว้ในนี่เลยครับ ขังไว้ใส่กันเลย ให้เพิ่นผสมพันธุ์กันเองเลย สัดส่วนก็คือนี่ครับ ตัวผู้หนึ่งตัว ตัวเมียสองตัวครับพี่น้องครับ คาดว่าสองตัวนี้จะท้องแล้ว ประมาณเดือนสองเดือนแล้ว คาดว่าจะท้องแล้วครับ นี่ตัวผู้นี่ เบิ่งครับ ลักษณะของตัวผู้นี่ นี่ขนยาวๆ ครับนี่ สีดำๆ ครับ ขนยาวๆ สีดำๆ ครับ แต่ว่าเป็นหมูป่า จะบ่เป็นเลือดร้อยหรอกครับ แต่ว่าก็จะเลือดสูงอยู่ บ่เลือดร้อยดอก แต่เลือดสูงอยู่ ดูเบิ่งหน้าเพิ่น หน้าเพิ่น เบิ่งหน้าเพิ่นครับ ครับ เบิ่งหน้าเพิ่น ครับ สองแม่นี่ก็ตอนนี้ก็ท้องแล้ว เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เลี้ยงง่ายๆ ครับ ปล่อยใส่กันไว้ เดี๋ยวเพิ่นก็เซิงกันเองครับ ตอนนี้สังเกตว่าตัวแม่จะเริ่มท้องใหญ่แล้ว ประมาณ 2 เดือนนะ บ่ถึง 3 เดือนหรอก ประมาณ 2 เดือนกว่า อีกประมาณ 2 เดือนก็จะได้ลูกอีกแล้ว เดี๋ยวก็จะได้ขายแล้วพี่น้อง ขายง่ายครับ ลูกหมูป่าครับ ขายไปเลี้ยงต่อก็ดี ขายไปให้เป็นอาหารก็ดีครับพี่น้องครับ ครับ เดี๋ยวให้เบิ่งชัดๆ นี่คือรูปลักษณะของตัวผู้ นี่ตัวแม่สองตัว ตัวนี้แม่ตัวใหญ่ ตัวนั้นแม่ตัวน้อยนะ อ้วน เพิ่นอ้วนขึ้นมาแล้ว ช่วงเพิ่นออกลูกหว่างก่อนปีใหม่นั่น เพิ่นผอมลงมาตัวแม่ครับ เพราะว่าลูกกินนมเพิ่นหลาย นี่แหละครับพี่น้อง เอามาให้พี่น้องเบิ่งคอกหมูคอกนี่ เลี้ยงง่ายๆครับ อาหารกะ เลี้ยงด้วยวัชพืชทั่วไปแล้วก็มีเสริมด้วยรำครับ เสริมด้วยรำ เลี้ยงหมูง่ายๆครับ ขายง่ายด้วย